สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกตีนี สะแลแม็ง รหัสนักศึกษา สี่ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ห้า สาขาการศึกษาปฐมวัยชั้นปีที่ สี่ ห้อง สอง วันนี้นะคะจะมาสรุปผลงานและประสบการณ์ที่ได้รับในภาคเรียนที่ สอง นะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ผลงานกลุ่ม ผลงานกลุ่มชิ้นที่หนึ่ง จัดทำคลิปวิดีโอ เพลง ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แสดงโดยนักศึกษาชั้นปีที่สี่ และหุ่นตุ๊กตา สิ่งที่ได้จากการทำงานในครั้งนี้นะคะ ได้เรียนรู้การออกแบบท่าทางประกอบเพลง โดยอาจารย์เป็นคนให้คำปรึกษาค่ะ ผลงานกลุ่มชิ้นที่สอง การจัดทำโปสเตอร์กิจกรรมสนับสนุนการเรียนรู้ในระบบออนไลน์ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ เจ็ด หนูน้อยนักสันติเกษตร สิ่งที่ได้จากการทำงานในครั้งนี้นะคะ ได้เรียนรู้เทคนิควิธีการออกแบบโปสเตอร์ให้ดึงดูดผู้ชม งานกลุ่มชิ้นที่สาม ผลิตสื่อจับต้องได้ เพื่อมอบให้กับคุณครูค่ะ โดยมีงบประมาณในการจัดทำสื่อครั้งนี้ หนึ่งพัน บาทถ้วนค่ะ สื่อที่ทำมี ห้า ชิ้นด้วยกันค่ะ สื่อชิ้นที่หนึ่ง สื่อกิจกรรมโลกสวยด้วยสีสัน สื่อชิ้นที่สอง สื่อกิจกรรมรักเมืองไทย สื่อชิ้นที่สาม สื่อกิจกรรมขนาดรูปร่าง รูปทรง สื่อชิ้นที่สี่ สื่อกิจกรรมเทคโนโลยีและการสื่อสาร และชิ้นสุดท้ายชิ้นที่ห้า สื่อกิจกรรมสนุกกับตัวเลข สิ่งที่ได้รับจากการทำงานในครั้งนี้ได้เรียนรู้ขั้นตอนการผลิตสื่อและออกแบบสื่อให้สร้างสรรค์ค่ะ ผลงานกลุ่มชิ้นที่สี่ การสังเกตการสอนในระบบออนไลน์ค่ะ กลุ่มพวกเราได้รับหน้าที่เข้าไปสังเกตการสอนโรงเรียนอนุบาลเบตง สุภาพอนุสรณ์ ห้องอนุบาล หนึ่งทับสาม โดยคุณครูสุภวัฒน์ใจเรือง และคุณครูอดิละโตโกเป็นครูเป็นคุณครูประจำชั้นค่ะ งานในครั้งนี้คือการเข้าไปสังเกตการสอนของคุณครู ซึ่งได้ทำหน้าที่แคปภาพในขณะที่คุณครูกำลังสอน เพื่อจัดทำวิดีโอสรุปแต่ละหน่วยแต่ละกิจกรรมค่ะ ผลงานเดี่ยว ผลงานเดี่ยว ศึกษาการพัฒนาเด็กปฐมวัยเชิงพื้นที่ โดยการจดบันทึกรายละเอียดต่างๆ ลงในสมุดค่ะ สิ่งที่ได้รับจากการทำงานในครั้งนี้ ได้ศึกษาและเข้าใจเกี่ยวกับการพัฒนาเด็กปฐมวัยเชิงพื้นที่มากขึ้น และสามารถนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนในอนาคตต่อไปได้ค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือผลงานและประสบการณ์ที่ได้รับตลอดภาคเรียนที่สองค่ะ ขอบคุณค่ะ